ยักยายสายเอวก็ยัดยัดสายที่ขวาที่แล้วก็ <laughs> เพื่อนเคยทั้งสี่ปอน พี่อ๋อมมันมันถือกงานบ่นี่ มันคืองานมือขึ้นแท้พี่อ๋อม โห เบิดแก้วกันแม่ เอ้ย ไผสิเอาเหล้าไปนอน เบิ่งเล่าดีๆเด้อเรายิ้มอยู่อย่าว่าเราไหวเด้อ มาสิงวยหนาเด้ทางแห่งเมือนอยู่นี่ <laughs> ฮะโอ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  เอลันนายเอาแดนเซอร์มา เอาหมดแก้วค่ะ แม่คือหนาแดงแท้ บัดนี้ยายแหลมแก่เหลา ผมยาวสีขาวเก้าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งละพัดวีเอาใจ สมอลำนี่ยากเลยสำหรับหนู เอาอาจารย์ขึ้นมาสักหน่อยนึง มันเป็นยังไงหมออ่ะนิดนึงนิดนิดเดียว เอาอีกนิดนึงนั่นนะเพิ่นยังฟังอยู่นั่นกะยิสันโพดนั่นเพิ่นตั้งใจอยู่เอา อาด ปา อาจารย์ปอนนี่เป็นมือแซกโซโฟนพี่แอนอรดีนะคะแต่ว่าตอนนี้ออกมาอยู่กับเมย์ก็เลยไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่นะ โอเคงั้นขอเชิญสมาชิกเรามาร่วมแจมสักเพลงสองเพลงดีกว่าค่ะสนุกด้วยกันมาคุณพี่ใครก่อนดีคะ มาค่ะพี่ลูกป้าค่ะ วันนี้จะมาในหัวกันเพลงผัวสำรอง